ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดต ของผักอีนูนผักสาบหรือว่าผักอีนูนให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูนะคะก็คือตอนนี้มี ผลผลิตหรือว่าออกดอกออกผลเยอะมากค่ะเพื่อนๆยิ่งได้เจอน้ำฝนเขายิ่ง เจริญเติบโต ยิ่งเยอะแล้วก็ทำให้ติดดอกออกผลเยอะมากค่ะตอนนี้ค่ะก็มีออเดอร์สั่งเข้ามาเรื่อยๆผักอีนูนยังไม่ถึง4เดือน3เดือนกว่าๆค่ะเพื่อนๆก็ได้เก็บผลผลิตแล้วก็คือตอนนี้ก็มีออเดอร์อยู่ประมาณ 3-4 กิโลแต่ตัวดิฉันทำออเดอร์ <laughs> ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆเพราะมันเพิ่งจะออกใหม่ก็เก็บทุกวันค่ะวันละ2กิโล3กิโลค่ะ ที่สวนของเรานี้ขายจำหน่ายอยู่ที่กิโลละ100บาทค่ะเพื่อนๆมีทั้งขายส่งและขายปลีกเนาะเราก็ มีให้ พ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยากจะรับของเราไปส่งไปขายอะไรประมาณนี้เราก็คุยกันได้เนาะค่ะก็ เราก็แบ่งปันกันไปเนาะ เราก็มีทั้งราคาขาย แล้วก็ ราคาปลีกด้วยราคาส่งด้วยประมาณนี้ค่ะก็ราคาเราคุยกันได้แต่ถ้าขายปลีกก็อยู่ที่กิโลละ100บาทค่ะเพื่อนๆตอนนี้รู้สึกว่าเขากำลังติดดอกออกผลเล็กๆเยอะมากค่ะก็คงจะต้องรออีกประมาณสัก2อาทิตย์ก็คงจะ มีผลผลิตได้เยอะกว่าที่เก็บทุกวันนี้ เนาะค่ะตอนนี้ก็เก็บอยู่ประมาณ 3-4 กิโลค่ะต่อวันค่ะเพราะว่า เขาก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่เนาะแต่ตอนนี้ก็ปัญหาก็คือจะมีเป็นพวก หนอน ผีเสื้อโอ้ยเข้าไปลาวพูดไทยก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะพูดลาวก็หนอนผีเสื้อประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆก็จะ มาวางไข่อะไรประมาณเนี้ยก็คือถ้าเขาวางไข่แล้วเขาก็จะฟักเป็นตัวก็จะเกาะกินอยู่ประมาณกับพวกใบอะไรประมาณส่วนมากเขาจะฟักกับที่ ใบอ่อนๆค่ะแล้วเขาก็จะเกาะกินแล้วเขาก็จะกินลามไปจนหมดเลยค่ะเพื่อนๆคราวนี้เขาก็จะ ถึงเขาจะเป็นตัว ผีเสื้อบินออกไปประมาณนี้ค่ะอันนี้คือปัญหาของศัตรูของผักสาบหรือผักอีนูนค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นไหมคะ ก็จะมีตัว ผีเสื้อค่ะบินล่อนบินว่อนเลยที่จะหาวางไข่ประมาณนี้ค่ะ แล้วหน้านี้ก็จะประมาณ นี้แหละค่ะตัวศัตรูของเขาก็จะประมาณเดือนสิงหากันยาค่ะแล้วก็จะประมาณแล้วก็จะไปเจออีกครั้งหนึ่งก็เดือนตุลาพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาน่าจะเป็น ตัวไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆ เรียกว่าตัวอะไรนะคะก็จะคือเป็นที่นี่เขาก็จะเรียกเป็น ที่เด็กๆตกตัว ตัวด้วงหรือตัวอะไรคะที่เด็กๆชอบเอามาชนกันอะค่ะเอาเขามาชนกันนะคะเพื่อนๆดิฉันก็ลืมชื่อเขาก็มีตัวนั้นแหละค่ะที่จะศัตรูของเขาก็จะมีสามอย่างก็จะเป็นตัว ที่บ้านของตัวดิฉันก็จะเรียกก็คือ ตัวอีนูนตัวดำๆแล้วก็สองก็เป็นเนี่ย หนอนผีเสื้อแล้วก็ที่สามก็เป็นเนี่ย ก็เป็นด้วงอะค่ะ แต่ไม่รู้ว่า บ้านเพื่อนๆเรียกว่าตัวอะไรที่เขา เด็กๆชอบไปจับมาแล้วก็มาชนกันประมาณนี้ค่ะเนี่ยก็คือปัญหาของเขา เพราะฉะนั้นเราก็คือดูปัญหาแต่ละช่วงละฤดูกาลไปประมาณนี้ค่ะนี่ก็คือมือใหม่หัดปลูกนะคะเพื่อนๆก็ประมาณนี้ค่ะอันนี้ยังไม่ถึง4เดือนค่ะเราได้เก็บผลผลิตตั้งแต่3เดือนครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆที่เก็บ ลูกเก็บผลเราเก็บจำหน่ายหลายครั้งแล้วค่ะตัวนี้ค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะถ้า เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะมาชม ที่สวนหรือว่าอยากจะมาได้ขอความ รู้อะไรประมาณนี้ ขอคำแนะนำอะไรประมาณ จากสวนเนาะดิฉันก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำค่ะเบอร์โทรนะคะเพื่อนๆ 080-631-0638 นะคะอยู่ที่อำเภอชำนิบุรีรัมย์ของเรานี่เองนะคะค่ะวันนี้ก็คงจะ พักคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ